สวัสดียามเช้าค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาชม ดอกพวงคามที่บ้านฉันนะคะ อ่ามาชมกันเลยค่ะ พวงนี้มีสีม่วงอ่อน นี้มีทั้งม่วงอ่อน และ ดอกม่วงเข้มนะคะ แล้วก็มี สีเขียวด้วย พอแก่แล้วจะเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเขียว ต่อไป พวงนี้สวยงามมาก นี่นะคะ ดอกไม้ยามเช้า แสง กำลังดี พวงนี้ก็สวยงามมากนะคะนี่ พวงนี้ก็สวย สีม่วงเข้มม่วงอ่อน พวงนี้สีเขียวนะคะ สีเขียวแล้ว เดี๋ยวเอาให้ดูนี่ เขาเปลี่ยนสีหลังจากเขาแก่แล้วนะคะ จากม่วงก็ไปเขียว ค้างกำลังปีนขึ้น ราวนะคะ ปีนขึ้นราว พวงคามเป็นไม้ ไม้เลื้อยนะคะ ปลูกเราปลูกไว้ในกระถางมังกรใบใหญ่ รดน้ำสัปดาห์ละประมาณ รดวันเว้นวันนะคะ หรือสัปดาห์ละสามครั้งก็ได้ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดก็ได้นะคะ หรือเอากิ่ง กิ่งไปปักชำก็ได้ กิ่งที่มีความแก่ พอเหมาะนะคะ อันนี้เราปลูกในกระถาง สวยงามไหมคะ ยามเช้า อ่า แถมด้วย ว่านงาช้างอีกหน่อยหนึ่ง ออกดอกแล้วนะคะเนี่ยออกดอกแล้ว ว่านงาช้างออกดอกแล้ว แถมสับปะรดสีนิดนึง พวงคามเป็นไม้ปลูกง่าย อันนี้เราซื้อมาเมื่อห้าปีก่อนนะคะ ในงานเกษตรมหาลัยขอนแก่น ต้นละร้อยห้าสิบบาท ปลูกมาได้ ช่วงนี้เป็นปีที่แรกที่ออกดอกมากที่สุดนะคะ ปีที่แล้วออกสองสามช่อ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ